อยู่แล้วนะก็คืออยู่ไหมฮะ อ๋อมีตัวแทนอยู่นะฮะก็ฝากผ่านตัวแทนไปพี่จอนกันแล้วกันว่าท่านบอร์ดกสทช.มีไอเดียอยู่อันนึงในเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการ ที่จะเกิด AEC ขึ้นนะครับในช่วง 2-3 ปีเนี่ยนะฮะปี 58ที่พวกเรารับทราบกันดีเนี่ยนะครับ ท่านมีนโยบายบอกว่าจะมอบหมายให้ทางสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวแทนของพวกเราทุกสมาคมทุกชมรมทุกกลุ่มทุกคนเนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นเจ้าภาพนะฮะเชิญนะฮะตัวแทนองค์กรวิทยุสมัครเล่นนะฮะในประเทศ10 ประเทศนะครับมาร่วมประชุมนะฮะเชิงปฏิบัติการร่วมกันนะฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้ก็ฝากท่านได้นำข้อคิดนี้ไปดีไซน์หรือว่าออกแบบนะฮะแล้วก็ทำเป็นข้อเสนอแนะเข้ามาที่สำนักงานนะครับแล้วก็ทางสำนักงานก็จะได้ จัดในเรื่องของงบประมาณนะฮะแล้วก็จัดการในเรื่องของการเชิญแล้วก็สถานที่อะไรต่างๆต่อไปนะครับนะฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายที่เป็น ก้าวไกลสู่สากลนะครับที่เราทำเป็นไอ้ core value หรือเป็นวิสัยทัศน์ของเราไว้นะครับนะฮะก็ สุดท้ายก็ขออนุญาตนะครับนะฮะปิดการอบรมนะฮะหลักสูตรการบริหารจัดการองค์กรสมัครเล่นยุคใหม่ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณประทีป ขันเทียม ผู้บริหารระดับต้นสำนักงานกสทช.ค่ะ และในตอนนี้นะคะจะเป็นการรับประทานอาหารกลางวัน